สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามในช่องของ Mobile Channel นะครับในวันนี้นะครับ อัปเดตการรีวิวในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คงจะให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับ ได้เข้ามาดูและก็ผู้ที่ติดตามนะครับได้ความรู้ใหม่ๆในส่วนของการเล่นเน็ต VPN ด้วย แอป Psi Phonpro นะครับตามคลิปก่อนที่ผมได้ รีวิวไว้นะครับการตั้งค่าง่ายๆนะครับวันนี้มีแอปเด็ด เขาเรียกว่าโปรเด็ดกับแอปดีนะครับก็คือแอปดีก็คือ Psi Phonpro ครับไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากมาย ถ้าหากใครไม่ทราบก็เข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ และที่สำคัญนะครับวันนี้มีแอปไหน หรือว่าโปรไหนนะครับที่สามารถเข้า ใช้งานได้นะครับเห็นไหม ผมได้ ซิมนี้นะครับ จาก การทดสอบทดลองนะครับ ต้องแจ้งกับท่านผู้ชมว่า สามารถที่จะเข้าไปซื้อใน Lazada ได้นะครับ ซึ่งไม่แพงจริงๆแล้ว ถ้าหากว่าแถว เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับถ้าหากมีเขาก็ยังแจกฟรีนะครับตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับก็จะเป็นซิมสามัญประจำบ้านนะครับเห็นไหมฮะ ซิม at home นะครับ เพื่อทำงานเพื่อเรียนนะครับมีไว้ใช้ นะครับตรงนี้ครับถ้าหากว่าใครเติมเงินก็จะสามารถ โทรฟรีได้หกสิบนาทีต่อเดือนนะครับเน็ตฟรีแจกอีกหกสิบกิกะไบต์นะครับตรงนี้ ถ้าหากใครหาไม่ได้นะครับก็เข้าไปที่ Lazada นะครับหาซื้อได้นะครับเห็นไหม ตรงนี้ก็คงจะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูยอดในการในส่วนของเขาเรียกว่ารหัสในการที่เราจะใช้งานนะครับจะไม่เหมือนรหัสทั่วไปนะครับตรงนี้ผมยังไม่ได้เปิดเบอร์แต่ผมเข้าใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ขออนุญาตที่จะปิดข้อมูลในส่วนของ Wi-Fi ผมไม่ได้เปิดนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ แต่ที่ผมแคปหน้าจอไว้ตรงนี้เหมือนว่าเปิด Wi-Fi นะครับไม่ใช่นะฮะอันนี้แคปหน้าจอไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ตรงส่วนของการทำงานตรงนี้นะครับไม่ได้เปิด Wi-Fi เพราะฉะนั้น ผมจะคลิกเข้าไป เพื่อที่จะ ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นว่า เมื่อเราใช้งานในส่วนของ การใช้งานตรงนี้ยังไม่ได้เปิดเบอร์นะครับ แต่สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งก็ลองพิสูจน์ดูกันแล้วกันนะครับ ถ้าหากเราจะกดเข้าไปที่สี่เหลี่ยมหนึ่ง สอง สามสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อเช็คยอดคงเหลือนะครับผม คลิกกลับออกมานะครับ และคลิกเข้าไป เช็คดูนะครับว่าจะมียอดคงเหลือเท่าไหร่นะครับสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สามแล้วก็มาสี่เหลี่ยมนะฮะ แล้วก็มาคลิก โทรนะครับ เห็นไหมฮะ เขาบอกว่า รหัส เอ็ม เอ็ม ไอ ไม่ถูกต้องเพราะเรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับแต่ว่าผมจะคลิกเข้าไปดูในส่วนของ ซิมที่ผมได้ใส่ไว้นะครับก็คือ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้ต้องแจ้งว่า เป็นการพิสูจน์นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้สร้างรายได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็คงจะนำมาพิสูจน์ให้กับเพื่อนๆให้มองเห็นนะครับคลิกเข้าไปที่เครือข่ายมือถือนะครับ การโรมข้อมูลนั้นเปิดเรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะ เครือข่ายก็คือ True H นะครับ สัญญาณขึ้นนะครับเห็นไหมฮะสัญญาณถือว่าขึ้นเลยนะครับผมก็แปลกใจนะครับตรงนี้ แต่ว่าจะคลิกเข้าไปที่ YouTube นะครับ เพื่อให้มองเห็นนะครับ ขึ้นมาแค่นี้นะครับไม่มีภาพ หรือไม่สามารถเล่นคลิปได้นั่นเองนะครับเห็นไหม ว่าซิมประเภทนี้สัญญาณ จะค่อนข้างมีนะครับโดยที่เรายังไม่ได้ใช้งานในส่วนของการเปิดเบอร์นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะคลิกกลับเข้ามาดู ตรงส่วนของ รูปภาพตรงนี้นิดนึงครับที่ผมแคปรหัสนะฮะ เมื่อเราเช็คถึงยอดเงินนะครับ มันก็จะไม่มีนะครับเหมือนที่ผมบอกให้กับท่านผู้ชม เช็คโปรโมชั่นนะครับดอกจันเก้าสามห้าสี่เหลี่ยมนะครับเดี๋ยวผมดูนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าสี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะครับ เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับว่าโปรโมชั่นจะขึ้นไหมนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ เขาบอกว่าให้รอรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ โปรโมชั่นก็มีขึ้นนะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็จะรอสักครู่ก่อนนะครับ หลายคนที่เข้ามาติดตามนะครับ บางครั้งในการสร้างรายได้นั้น ผมไม่คลิกสร้างนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการแบ่งปันกันนะครับสำหรับผู้ที่ติดตาม ซึ่งช่วงหลังนั้นอาจจะ มีการรีวิวน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าในการเล่นเน็ตฟรี VPN จริงๆ ผมอยากจะให้ฟรีจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มีนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ ทำการคลิกเปิดเบอร์นั่นเองนะครับ เมื่อเรา เข้าไปใน YouTube ก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Psi Phonpro นะครับ สัญญาณอะไร ผมให้ท่านผู้ชมดูหมดแล้วนะครับ Wi-Fi ไม่ได้เปิดนะครับ แต่ข้อมูลมือถือนั้นเปิดนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ผมจะคลิกเข้าไปที่ Psi Phonpro นะครับ แอปนี้พิเศษมากนะครับ ผมจะทำการคลิกเริ่มนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เข้ามาดูที่ ตัวเลือกก่อนนะครับ การตั้งค่านั้นก็เหมือนเดิมนะครับ คลิกแค่ เลือกแค่ในส่วนของ เซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมจะใช้ญี่ปุ่นนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อผมใช้ญี่ปุ่น ในส่วนของ VPN Setting นั้นนะครับ ใช้แค่ Tunnel or App แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็คลิกกลับ แค่นี้เองนะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ในส่วนของสถิตินะครับ เพื่อให้มองเห็นนะครับว่า ตรงนี้ผมได้ผ่านการใช้มาแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะคลิกเริ่มใหม่นะครับ คือทดสอบก่อนที่จะให้ท่านผู้ชมได้ ทราบว่าจะพิสูจน์พร้อมกันนั่นเองนะครับ เห็นไหมเมื่อมาคลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็รอ นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เราจะเห็นว่า โทษนะฮะ ผมไม่ได้คลิกปิดนะครับ แต่ว่าจะเลื่อนขึ้นมา แต่ว่ามัน หยุดไปครับ ก็จะมีรูปกุญแจอยู่ตรงนี้ตัว P ขึ้นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเรารอสักครู่ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้งานที่สามารถเชื่อมต่อ กับโปรนี้นะครับ โดยที่ยังไม่ได้เปิดเบอร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับสำหรับที่ผมได้ ทดสอบเห็นไหมฮะ ก็มาคลิกดู location นิดนึง จากโตเกียวนะครับ เห็นไหมฮะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ผมออกจากนี้นะครับ เมื่อสังเกตเห็นว่าตัว P ซึ่งกระพริบแล้วก็เป็นตัว ทึบสีขาวกับลูกกุญแจขึ้นนะครับ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงเห็นไหมฮะเปิดใช้งาน VPN โดย Psi Phonpro เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกเข้ามาตรงส่วนโทษนะฮะ ตรงส่วนของ YouTube ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คงจะให้ ผู้ที่ อยากจะใช้งานหรือว่าทดสอบว่าจริงหรือไม่นะครับ ก็ลองทดสอบทดลองดูนะครับ ผมก็คงจะ เป็นผู้ที่ ทดสอบแล้วก็ทดลอง โดยที่ อาจจะ ให้ท่านพิสูจน์ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็น เรื่องใหม่ที่อาจจะไม่ต้องใช้ในส่วนของโปร อื่นๆนะครับ ก็ลองทดสอบทดลองดูแล้วกันนะครับ วันนี้ Mobile Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ในช่องนี้ หรือว่าผู้ที่ยังให้กำลังใจกันต่อไป คิดว่าคงจะมีเรื่องดีๆ และก็ความรู้ใหม่ๆ มาให้กับท่านผู้ชม ที่ติดตามในช่องนี้ ต่อไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ